ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้าไปรับชมช่อง FINO One นะ อยู่กับผม มินาโตะ ยังมีท่านผู้ชมอีก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผม แล้วก็คนที่ติดตามแล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง FINO One นี่นะ ผมอุตส่าห์เอาสิบ Robux ของผมนะ ไปซื้อชุดมินาโตะมานะฮะ อย่าลืมนะฮะ ไปซื้อเสื้อผมด้วย เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ขายเสื้อ ลืมไป <laughs> ในท่อนนี้ผมจะตัดออกดีไหมวะ โอเค วันนี้คุณก็สงสัยว่าผมมาเล่นแมปอะไรนะฮะ เรามาเล่นแมป My Peace นะฮะ My Peace นะฮะ เป็นแมปคนไทยที่ ฟรีโมเดลหรือเปล่านะฮะ ผมจะให้ทุกคนดู skill นะฮะ ว่ามันฟรีโมเดลหรือเปล่านะฮะ นี่นะฮะ skill X ของผลมืดก็จะเป็นแบบนี้ มันฟรีโมเดลหรือเปล่าฮะทุกคนนะฮะ skill Z เป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยมันเป็นฟรีโมเดลหรือเปล่า เป็นหินความมืดพุ่งออกไป ส่วน skill C เป็นการบินไง โอเค แล้ว skill V ก็เป็นแกนใช้ black hole ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ black hole แบบนี้มันเป็นฟรีโมเดลหรือเปล่านะฮะ แต่ผมคิดว่า ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ โอเค สาเหตุที่ผมแต่งตัวเป็นมินาโตะเพราะว่าผมมีคู่ในยังไงล่ะ ทำไมถามอาจจะถามผมว่า อืม คุณนายหาจากไหนฮะพี่ได้เลยฮะ เดี๋ยวผมสอนแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอว่าไปเกาะที่ได้ เอ่อ วิธีทำคุณนายก่อนนะฮะ โอเค ถึงเวลาวับ โอเค ก็ใกล้ถึงที่ทำ <coughs> ที่ทำของคุณนายนะฮะ เอาแวบมานี่ได้ไงวะ ที่ทำคุณนายของ เอ่อ ของมินาโตะ เออ ลืม เกือบลืมชื่อแล้ว อืม ดูก็มาตั้งนานแล้ว เกือบลืมชื่อ พ่อนารูโตะ ผมจะมาดูนะฮะว่า อืม ว่ามันจะ ทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมมาให้ทุกคนดูเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ ผมจะไปดูก่อนว่าพ่อนารูโตะเกิดหรือเปล่า ไม่เกิด ไม่เกิดฮะ คือพ่อนารูโตะหรือมินาโตะนี่แหละฮะ มันจะ อืม มันจะเป็นแบบ อืม บอสที่ตรงนี้ อ่า ครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีจะเกิดหนึ่งครั้ง แล้วมันจะ drop ลูกแก้ว ลูกแก้วมันจะเป็นลูกแก้วฟ้าๆนะฮะ คล้ายๆกระสุนวงจักรนะฮะ คือนั่นแหละตามนั้นนะฮะ มันจะ เอาไว้ทำคู่ในแบบนี้เลยนะฮะ คู่ในแบบนี่ นี่นี่ นี่โคตรเท่เลย โอเค แล้ว แล้วเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือเรามี เราต้องมี <coughs> ไอ้ ลูกแก้วฟ้าๆนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราต้องมีเงินอยู่ เจ็ดหมื่นห้านะฮะ เจ็ดหมื่นห้า แล้วก็อีก อืม เอ่อ อีก อีก อีกหนึ่งร้อยเพชรนะฮะ เพชรนี่หาได้จากการตีเจ้าทะเลและใส่โค้ดนะฮะ แล้วก็ตีอาลองนะฮะ อาลองก็เป็นบอสนะฮะ เป็นบอสมนุษย์เงือกนะฮะ เออ อืม สาเหตุที่ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมกินผลดักดาเข้าไปแล้วทำไมผมยังว่ายน้ำได้นะฮะ ดูด้านหลังผมฮะ เผ่ามนุษย์เงือก ลงน้ำได้นะ เผ่ามนุษย์เงือก แล้วผมก็จะมา อืม อืม พาไปดูนะฮะ อืม ว่าจุดสุ่มเผ่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ผมขอใช้คู่ในแล้วกัน ปั๊บ อ๋อ กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม เอ่อ เกือบ เมื่อกี้บักฮะ โอเค ผมพาไปดูที่ เอ่อ สุ่มเผ่านะฮะ อืม แป๊บหนึ่งฮะ มันจะเป็นสลามตัวสีเขียวๆนะฮะ นั่นแหละฮะ ทุกคน มันคือสลามตัวนี้เลย ตัวนี้ ก็การสุ่มหนึ่งครั้งก็จะใช้ หนึ่งร้อยเจมนะนะ นั่นผลแหละทราย เซนเซนเอา ระบบเกมนี้ก็ไม่เหมือนเกมไหนเลยนะฮะ ดูนี่เลยฮะ กินกับไม่กินแล้วก็ drop นะฮะ ถึงแม้เสียงพัดลมแม่งจะดังเกินไปแต่ยังไง ผมก็ไม่ปิดอยู่ดีเพราะ ร้อน ทุกคนอาจจะบอกว่า เสียงพัดลมเข้าพี่ ผมรู้ แต่กูร้อน <laughs> โอเค ผมจะมารีวิวคู่ในแบบนี้กันนะฮะ อืม ผมก็ยังไม่ได้อัพตันสักเท่าไหร่นะ อัพไปแค่นี้ อัพไปแค่นี้ <laughs> ขออัพให้เป็นร้อยแล้วกัน โอเค อืม ผมยังเวลไม่ตันนะ เล่นมาหลายวันแล้ว ผมก็จะเอาส่วนใหญ่ไปเล่นออสตานะ โอเค skill แรกนะฮะ Z สามารถ warp ได้ ปาคู่ในไปแล้วก็ warp นะฮะ โคตรเท่เลย ดูเหมือนว่ามันจะสุ่มเอาว่าจะ ไปได้ไป warp ปั๊บ มันจะสุ่มแถวนี้นะ หรือไม่มันก็จะเอาตรงที่เรากดไปมันจะ warp ไปเกาะนะ เนี่ยนะฮะ บางทีผมกด Z ไปนู่นนะฮะ มันก็จะแวบผมไปเกาะแรกเลย <laughs> ครับทุกคนนะฮะ โอเคเอาใหม่เมื่อกี้ไฟล์ผมตัดไปนะฮะ เออ โอเคมาดู skill ที่ X นะฮะ skill ที่สองก็คือ skill X นะฮะ จะเป็นการปาคู่ในไปศัตรูไปใส่ศัตรูนะฮะ ซึ่งระยะ ปาคู่ในไปใส่ศัตรูนะฮะ มันก็คล้ายๆกับ skill Z นะฮะ แต่มันจะใช้กระสุนวงจักรนะ เป็นท่าหนึ่งของ อืม มินาโตะนะฮะ ที่สู้กับ จำชื่อไม่ค่อยได้ ใช่ เออจำไม่ได้ที่มันใส่หน้ากาก จำไม่ค่อยได้เลยฮะเออ มา กดแซดไปปุ๊บปาไปกระสุนวงจักรอ่ะ โอเค ง่ายๆแบบนี้เลยฮะ แต่ในเรื่องมันจะปา มันจะปามันจะปาไปใส่หน้าแล้วมันก็จะวาร์ปไปด้านหลังป๊อป โคตรเท่ อะไรอย่างไงนะฮะ โอเคผมขอแวะแป๊บนึงอ้าวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คุณนาย นี่ไงวาร์ปมาก่อนแรก วาร์ปมาก่อนแรกเลย เจ๋งขนาดนั้นเลยฮะ นี่นะฮะส่วนระบบเกมนี้นะฮะสุ่มผลก็ใช้ ห้าสิบเจมแล้วก็อีก ห้าหมื่นบาทห้าหมื่นเบลีนะฮะคุณจะสุ่มแบบไหนก็ได้นะฮะแบบคุณมีเงินคุณก็สุ่มเงินคุณมีเจมคุณก็สุ่มเจมนะฮะตามนั้นที่ผมบอกว่าเจมหาได้จากไหนฮะโอเคผมจะมาสอนหาดาบนะฮะนี่คือดาบนะฮะนี่คือดาบอย่าเห็นว่าเป็น <coughs> อย่าเห็นว่าเป็นไม้สติ๊กนะโอเคนี่คือดาบนะฮะเป็นดาบคาตานะนะฮะขายในราคาห้าร้อยเบลีอะฮะ ห้าร้อยเบลี จริงดิ ทำไมตอนผมเล่นมันห้าพันเบลีโอเคมันดาบ แล้วถ้าคุณแบบเออพี่แบบเนี่ยเปลี่ยนดาบได้ไหมมีกล่องอะไรไหมได้ฮะ ผมขอเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ แว็บ อันนี้ก็ได้ นี่นะฮะนี่คือ นี่คือ หินที่ใช้เปลี่ยนดาบนะฮะซึ่งผมมีดาบเซเบอร์มีดาบชาร์กแล้วก็มีแค่นี้แหละส่วนเครื่องประดับนะฮะจะอยู่ฝั่งนั้นนะฮะ มันสามารถเอามาเปลี่ยนได้นะฮะ ผลอะไรวะ สามารถเอามาเปลี่ยนเครื่องประดับได้นะฮะนี่นะฮะผมมีเครื่องประดับของ God Enel นะเพิ่มเลือด หนึ่งพัน นะฮะส่วนทางด้านของ หมวกคณะปฏิวัตินะฮะที่ได้จากแชงคูดนะฮะผมไม่แน่ใจว่าอ๋อมันเป็นผ้าคลุมผ้าคลุมไว้คลุมหัวแชงคูดไม่ใช่คณะปฏิวัติมันจะเพิ่มเลือดสองร้อยส่วนอันนี้ของหนวดขาวนะฮะจะเพิ่มเลือดห้าร้อยนะฮะส่วนไอ้นี่นะฮะเป็นอันที่เพิ่มเลือดที่ดีที่สุดนะฮะก็คือ กองของ God Enel นะฮะโคตรไทยเลยแล้วก็เพิ่มเลือด หนึ่งพัน นะนะ ส่วน สอนวิธีหาผลมีอยู่ <coughs> มีสามวิธีสุ่มจาก สุ่มใช้เงินสุ่มใช้เจมสองอันแล้วนะ อันที่สามขอคนอื่น ไม่ก็ เข้ามาในเซิร์ฟ อยู่เกาะแรกแล้วจะมี จะมีสักเซิร์ฟหนึ่งที่มีผลปีศาจกองอยู่แถวเนี้ยเออ ก็เลยหาง่ายๆนะผลปีศาจแถวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย ก็ถ้าใครเจอผมในแมปนี้ก็อย่าลืมเข้ามาทักทายก็ได้นะ เออ ส่วนทางด้านของแบ็คเลิงแบ็คเล็กก็มีนะมาเผามีมนุษย์เงือกด้วยนะซึ่ง ผมจะพาไปดูนะขอตัดแป๊บหนึ่งนะฮะ ระหว่างทางเจอแชงคูดนะ มีแต่ต่อสู้กับแชงคูด โอเค ผมขอจัดการแชงคูดแป๊บหนึ่งนะฮะ แชงคูดก็จะ drop เป็นดาบเซเบอร์นะฮะ แล้วก็ drop ทางด้านของหมวกคณะปฏิวัตินะฮะ ไม่ใช่ ผ้าคลุมแชงคูด
อืมก็คุมหัว แชงเกิดนะแชงก็เป็นบอสตัวเดียวนะฮะที่แบบเราตีง่ายๆเลยนะส่วนทางด้านคนหนวดขาวเดี๋ยวผมจะรวมไปในคลิปเดียวเลยนะพวกรีวงรีวิวแมปนะก็ถ้า จี เอ็ม ดูคลิปผมอยู่ก็ผมอยากให้ผลฟีนิกซ์มาเร็วๆฮะใช่ฮะผมรู้ จี เอ็ม บอกว่าผลฟีนิกซ์อะมันโกงผมก็เลยอยากได้ แต่ผมคิดว่านะผลฟ้าตื่นดีกว่านะแต่มันจะเพิ่มเลือดเต็มเลย จี เอ็ม บอก จี เอ็ม บอกเลยนะลบลบไอที่อาทิตย์มันบังผมนิดหน่อยนะฮะเราจะทำการนี่นะผล dark ก็โกงโกงใช้ได้เลยนะ ทางด้านผล dark นะฮะก็มี skill ตามตอนแรกที่ผมรีวิวเลยนะ เพื่อนใจเย็นดีใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าตาย รอให้มันใช้ skill นะ step ผมก็
เกือบตาย ไป พุ่งแบบนี้ฮะ พุ่งถอยหลังนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะหลบ skill นี้ได้นะ อืมกระสุนจาก เรียบร้อยนะฮะ ตายเรียบร้อยนะจ๊ะ โอเค ทางด้านของเกาะที่จะได้แบ็คเล็กแล้วก็สองดาบนะฮะ ไปทางนั้นเลยนะฮะ ปุ๊บแวบไม่ได้ งั้นผมจะเดินทางไปนะฮะ ผมจะไม่ตัดคลิปนะ เพราะท่อนนี้มันเพราะตอนนี้มันไปเร็วมาก ดู แป๊บเดียว แป๊บเดียวเอง ไม่เอาน่า อย่าเพิ่งเบื่อนะ โอเค มานะฮะ ทางด้านของเกาะนี้นะฮะ โอ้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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอเค เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะนะ โอเค ผมก็จะมา สอนหาแบ็คเลกนะ อย่างแรกคือต้องมีแก๊ปโปะนะแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะ แต่ผมมี แต่มันกระโดดยาก ผมก็เลยจะใช้คุณไนนี่ขึ้นไปเลยนะ โอเค ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้อยู่ที่นี่หรือเปล่าวะ ไม่ไม่ไม่มันอยู่ที่นี่ นั่นไงเจอแล้ว ปุ๊บ วาร์ปไป ง่ายๆ โอเค ส่วนทางด้านในนี้ก็จะเป็นขาดำซันจินะฮะ ขาดำซันจิขายอยู่ในราคา เจ็ดหมื่นห้านะฮะ แต่ผมจะไม่ซื้อนะ ผมจะใช้หมัดนี่แหละ โอเค ส่วนทางด้านของ ดาบสองดาบนะฮะ จะอยู่หลังต้นไม้หลังนั่นเลยนะนะ นั่น นี่คือ โซโร่ ที่โบคาตาดา คือมันจะเองเจ๋งขนาดนั้นเลยโอเค ราคาหกหมื่น อืมคัน ราคาหกหมื่นห้านะฮะ หกหมื่นห้าพันเลยนะฮะ ก็ใช้ได้ แต่คู่ในดีกว่า ใช่ไหม โอเค ส่วนทางด้าน บอส เจ้าเกิดยัง เอ่อ ไม่รู้ ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ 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 โอเค ผมจะไป อืม ทางด้านของ ที่ที่เจ้าทะเล เอ่อ ทางด้านของ อะไรวะ เอ่อ ของโนดขาวเกิดนะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะฮะ ไฟล์คลิปมันอัดได้แค่เจ็ดนาที ผมก็จะเอาเจ็ดนาทีมาต่อกันนะฮะ แล้วนะฮะทุกคน กลับมาแล้ว <laughs> โอเค ก็หลังจากเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะทำการไปบอกจุดเกิดของหนวดขาวนะฮะ อืม ก็ทางด้านตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผม พาไปดู ดู ดูเฉยๆ
เดี๋ยวถ้ามันเกิดมาเดี๋ยวผมตีให้นะตีให้เด็กดู ตีให้ดูเลยนะว่ามันตีง่ายไหม
อืม เกิดไหมวะ เกิดฮะ เกิด ผมขอไปเซฟก่อน ขนาดมินาโตะยังไม่มั่นใจเลยและแกมั่นใจไหม <laughs> อืม ไม่ค่อยมั่นใจอะไรสักเท่าไหร่เลยนะ ว่าผมจะรอดกลับมาในการสู้กับหนวดขาวนะทุกคน โอเค ก็เมื่อกี้ยายผมเรียกไปกินข้าวแล้วนะ แต่ผมยังไม่หิว ผมก็เลยบอกเดี๋ยวลงไปนะ โอเค ก็ผมเซฟเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะมาสู้ คนที่ชื่อว่าเอ็กซ์วูดคอเกตหรือหนวดขาวของเราอีกแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ได้อีกแล้วหรอกเรา จะมาสู้กับเขายังไงล่ะ มา ใส่กองให้เรียบร้อยนะฮะ ใส่กองโอเค โอเคนะทุกคน เมื่อกี้ตัดคลิปไปเพราะผมได้ยินเสียงแปลกๆนะ โอเค เอาเว็บเข้าไม่ได้ใช่ไหม โอเค เว็บได้แล้ว ผมขี้เกียจบินขึ้นไปนะ นี่คือหน้าตาของเอ็กวูดคอเกตฮะ จะเกิดทุกๆตามที่ผมบอกนะ ใกล้ เข้ามินาโตะ บอสทุกตัวนะฮะ โดยเฉพาะ อืม หนอนทะเลนะฮะ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า เจ้าทะเลนะฮะ ที่เราสู้กันฆ่ากันอะไรอย่างไรฮะ เออแล้ว skill งงเลยฮะ เออ งง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมมัน
นี่ขนาดเอ็กเวิร์ดคอเกตตีแรงขนาดนี้เลยผมก็ตีแรงเออมาดูกันว่าใครจะตายก่อนกันนะเอ็กเวิร์ดยาสีฟันคอเกตหรือผมจะตายก่อนนะมาดูกัน นบ นบนบจะตายไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอ็กเวิร์ดยาสีฟันคอเกตวันพีบีซีไว้ตัดอ่ะเออไอ้ไม่อยากตาย ไม่อยากตายเลย ผมขอต้องอืมผมก็ต้องการผ้าคลุมหนวดขาวเอาไปเก็บเป็นคอลเลคชันถ้าหรือว่าผมจะอยากได้เออสิ่งที่เรียกว่า แล้วหนวดขาวนะแล้วผมก็ต้องมาทำเจ้านี่ใหม่อีกทีนึงนะหรือเปล่า จี เอ็ม ไม่ได้บอกนะ แต่ผมแค่อยากรู้ถ้าผมเปลี่ยนเป็นดาบอื่นผมต้องทำคุณนายมินาโตะใหม่หรือว่าต้องทำใหม่ไหมล่ะงงอยากรู้แบบนี้นะบอสพวกนี้ก็ฆ่าง่ายๆนะถ้าทุกคนบอกว่ามันฆ่ายากก็ไม่ต้องเล่นฮะพูดเล่นพูดเล่นลบลบออกมา Jesus Jesus ลบ คุณนายคุณนายปลาปลาทะลุหินเลย ทะลุหินเลย โอเค แหลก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 มากแหลกโคตรแหลกเลย โอ้โอ้โอ้ไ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 อ้ ลบ ปลาคุณนายปับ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  ไปตายแล้วเราขาไปตายแล้วไปตายแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วฮะ เอ็กเวิร์ดคอเกตตายเรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่ยอมอะไรเลย อืม ตามนั้นฮะ ส่วนทางด้านของเกาะอาลองนะฮะ อาลองก็ไปทางนั้นเนี่ย อยู่ใกล้ๆกับมารีเลย ผมจะลองใช้คนในปลาไปนะฮะ ปลาไปถึงไหม ไม่ถึงนะฮะ โอเค โอเค ทำการวาบออกมานะฮะ ลองวาบใหม่ โอเค ถึง ว้าว ผมจะไปดูทางด้านของ เจ้าตัวอาลองว่าเกิดไหมฮะ อืม เพราะว่ามันให้เจมด้วยนะ เจมหนึ่งร้อยสามสิบเลยนะนะ เกิดไหม ไม่เกิดนะ โอเค ส่วนทางด้านหนอนทะเลจะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะฮะ อืมฮึ คลิปนี้ก็หลายนาทีเร็วนะฮะ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมนี้จะทำอะไรได้ต่อนะฮะ ก็คือมีอะไรให้ทำหลายอย่างนะฮะ ก็คือผลตื่นนะฮะ ผลตื่นก็ได้จากการฆ่าหนอนเตรียมเงินเตรียมเจมอะไรแบบนี้ แล้วก็เตรียม fragment นะ โอเค ไม่ใช่ fragment มันจะเป็นลูกแก้วนะนะ ลูกแก้ว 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 เข้าใจไหม ลูกแก้ว ทำตอนนี้มีผลตื่นสองผลฮะ ผลไฟกับผลมืดฮะ นี่คือผลมืดยังไม่ awake นะ ถ้า awake แล้วผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะนะ ส่วน นี่นะฮะ นี่คือเผามิ่ง เผามิ่งนี่มีอะไรงอกอยู่บนหัว แล้วก็ดาบสองดาบ <laughs> ความเร็ว <laughs> คือเผา มิงคือมันจะวิ่งเร็วกว่าปกตินะฮะ วิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วแบบเร็วมาก ขนาด มีคนขนาดวิ่งแล้วก็เด็ดนะ ยังตามไม่ทันเลยเผามิงอ่ะ โคตรเร็ว ความเร็วไง โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ยัง อยากจะทำ ทางด้านของมืดตื่นนะฮะ คือผล คือผลในเกมนี้นะ ถ้าตื่นแล้วแล้วคุณไปกินผลอื่นนะฮะ คือผลที่ตื่นแล้วจะต้องทำใหม่นะฮะ <laughs> ผมก็เลยเลือก ทำตื่นเป็นทางด้านของ ความมืดนะ โกงดี นะ โอเค ส่วนมารีวิวแมปก็ประมาณนี้นะ ถ้า จี เอ็ม ดูอยู่นะฮะ ถ้าคลิปนี้ดังไปถึง จี เอ็ม นะ ผมจะ ให้อีก จี เอ็ม อะ พิมพ์เม้นต์นะฮะ แล้วผมก็จะดีใจมากเลย พิมพ์อะไรมาก็ได้ อืม ผมอยากได้ผลแบบ ผลแบบฮิวเร็วๆนะนะ ก็คือผลฟีนิกซ์นะ ซึ่ง แมปนี้ก็ยังไม่มีฟีนิกซ์ แต่ผมก็ยังรอนะฮะ เพราะว่าแมปนี้สนุกนะ ไม่น่าจะเป็นฟรีโมเดลนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปคุยกับ จี เอ็ม ผมก็จะถามนะว่า จี เอ็ม แบบนี้ฟรีโมเดลไหม อะไรแบบนี้นะฮะทุกคน จบคลิปนี้เป็นเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ